ซิก้าแบบกล่องนะครับ อันนี้จะแพ็คมาด้านในทั้งหมดมี ห้า ตัวด้วยกัน ของแบรนด์ Toscanello Rosso Caffe นั่นเองนะครับ เป็นกลิ่นกาแฟ ตัวนี้จะ Made in Italy นะครับ เดี๋ยวผมจะให้มาดูด้านในกันนะครับ ว่าตัวมันมันเป็นไซส์ Mini นะครับ เป็นซิก้า Mini แต่ว่าจะไม่เหมือนตัวตลับ ที่ผมเคยอธิบายไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้จะมีแท่งที่ใหญ่กว่านะครับอ่า อันนี้จะเป็นซิก้าทรงเชอรูทนะครับ เป็น Mini ซิก้ากลิ่นกาแฟเขา หอมครับหอมเลย มวนด้วยใบยานะครับ เป็นใบยาทั้งแท่งเลยนะครับ ไม่ใช่กระดาษ เป็นใบยาทั้งหมดเลย อันนี้หนึ่งกล่องเดี๋ยวผมจะปักไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะครับ ว่างบเท่าไหร่ไม่แพงนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูนี่กันครับ เขาเขียนไว้นะครับว่าส่วนผสมของตัวใบยานี้ที่มวนขึ้นมามีส่วนผสมของใบเคนตักกี้ด้วย แล้วก็เป็นของใบยาสูบอเมริกันนะครับ ที่เอามาบ่มร้อน ไปจุดกันเลยครับ กลิ่นเขาเป็นกลิ่นกาแฟออกหอมหวานเลยนะครับ เป็นกลิ่นกาแฟเข้ม แล้วก็มวนด้วยใบยา ถึงจะมวนด้วยเครื่องจักรแต่มวนด้วยใบยาทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ อืม ที่น่าทึ่งเลยนะครับ คือ มันนุ่มมาก ผมคิดว่านุ่มกว่าตัวตลับอีกนะครับ ตัวเนี้ยมันนุ่มมากๆเลย แล้วก็ หอมกาแฟมากๆนะครับ เป็นกลิ่นกาแฟนะครับ แล้วก็มีกลิ่นของใบยาสูบด้วย ผมคิดว่าโอเคเลยนะครับ สูบดีมากๆตัวนี้นะครับ เป็นกลิ่นกาแฟชัดมากๆนะครับ ผมแนะนำ สำหรับมือใหม่ใช้งานได้ง่ายเลยนะครับ เพราะว่านุ่มมากๆตัวนี้ นุ่มและหอมและอีกอย่างมวนด้วยใบยาทั้งหมดเลยนะครับ แต่ไม่มีรสหวานนะครับ ยังไม่ได้เจอรสหวาน ที่ในกล่องเขาเขียนไว้เขาจะมีเป็น อ่า มีรสหวานที่ปลายด้วยนะครับ แต่ว่าในเมื่อผมสูบแล้วเนี่ย มันไม่มีรสหวานนะครับ อืม มีเป็นรสชาติของใบยาทั้งหมดเลย ผสมด้วยกลิ่นกาแฟ ผมว่าสูบตอนเช้าเนี่ย work มากเลยครับ จังหวะที่คุณจิบกาแฟสูบกับตัวนี้นะ ผมบอกเลยว่ามัน work มากๆ นิโคตินของเขาจะอยู่ประมาณปานกลาง แต่ความนุ่มของเขาเนี่ยจะอยู่ต่ำถึงปานกลางนะครับ นิโคตินเขาค่อนข้างแรง เวลาเราสูบซิก้านะครับ เราจะต้องดึงควันเข้าไป แล้วก็อม แล้วก็กลั้วไว้ประมาณ สองถึงสาม วินะครับ แล้วเราก็พ่นออก คราวนี้แหละกลิ่นมันจะติดอยู่ในช่องปากทั้งหมดเลยนะครับ คุณจะได้รับกลิ่นและรสชาติของใบยาผ่านในช่องปาก โดยที่ไม่ต้องเอาลงปอดเด็ดขาดนะครับ เพราะนิโคตินเขาแรงมาก อันนี้ผมสูบมาประมาณ สี่ นาทีแล้วนะครับ ก็หายไปแค่ประมาณเท่านี้เองนะครับ ผมสูบไป สี่ นาที ตัวขี้เถ้าเขาเผาไหม้ได้ดีเลยครับผม เป็นสีขาวแต่ว่ามีสีเทาด้วยนะครับ จะมีสีเทาปน แต่การเผาไหม้เขาโอเคนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะครับผม ให้เหมาะสำหรับสูบ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ เพราะว่ามันเป็นมวลเล็ก จะใช้เวลามากกว่าตัวตลับที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วนะครับ หอมไม่ฉุนนะครับผม ยังไงใครชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวใหม่ๆมารีวิวให้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับตัวซิก้ายอดนิยมนั่นเองนะครับ ในงบประหยัดนั่นเอง